คันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง GR Sport นะคะที่แปลงมาจากรุ่น 4 ประตู Entry Prerunner นะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ ในราคาอยู่ที่ 881,000 บาทนั่นเองค่ะนะนี้นะคะแปลงเป็น GR นะคะได้อะไรกันบ้างค่ะ กระจังหน้านะคะเป็นยกเซตให้เป็น GR Sport แบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ ตัวหนังสือสีเทาสัญลักษณ์ตัว GR อยู่ตรงนี้เลยนะคะกระแทกนะคะเป็นสีแดงค่ะ ลูกค้าสามารถ request จะเอาสีแดงหรือว่าสีเทาก็ได้นั่นเองค่ะเดี๋ยวด้านข้างซุ้มล้อมีขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะล้อนะคะคันนี้เป็นอยู่ในเซตเลยนะคะ เป็นล้อ GR เทียบขนาด 18 นิ้วค่ะทุกคนนะลูกค้านะคะ อยากจะบอกว่าศูนย์ของเรานะคะล้อแบบนี้นะคะ มีที่ศูนย์ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลย กระจกมองข้างนะคะอัปเกรดเป็นสีดำเงาเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ เตรียมตัวที่จะส่งมอบแล้วนะคะ เป็นกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อย ฟิล์มติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัวหนังสือยังไม่ได้เป็นอัปเกรดเป็นสีดำเงานะคะ ยังเป็นโครเมียมอยู่นะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ แถมให้เป็นโครเมียมหล่อๆแบบนี้เลยค่ะ บันไดข้างนะคะ เป็นบันไดข้างแบบ GR หล่อๆเท่ๆแบบนี้ใช้งานได้จริง แล้วก็แข็งแรงและทนทานมากๆนะคะ เดี๋ยวเราแพลนรถมาดูด้านท้ายกันเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ตัวหนังสือลักเก็ตตรงนี้นะคะ เป็นสีเทาค่ะ และคันนี้นะคะได้เพิ่มความพิเศษคือ roll bar ทรงปืนแบบนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ไฟท้ายด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED projector ค่ะ ตัวหนังสือเป็นโครเมียมรอบคันค่ะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์ GR Sport ตรงนี้เลยค่ะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ ซึ่งมีความแข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงสี่ประตู Entry นะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ มีความใช้งานดูแลรักษาง่ายค่ะ หรือว่าลูกค้าอยาก request นะคะ เป็นเบาะหนัง เป็นสีน้ำตาลหรือว่าสีดำก็มีนะคะไฟ power มาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะคะ สามารถเปลี่ยนโหมดได้ที่พวงมาลัยได้เลยค่ะ หรือว่าตั้งค่าได้ที่พวงมาลัยนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอที่มีขนาด 10 นิ้วค่ะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะคะ และ Toyota นะคะ ทุกคันมีแอป T-Connect นะคะ ที่เป็นแอปบอกตำแหน่งรถยนต์นะคะ แล้วก็บอกอื่นๆอีกมากมายค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ หรือว่าเกียร์ manual นะคะ เป็นเกียร์แบบ 6 speed นะคะ ใช้งานง่ายค่ะ Eco Mode นะคะ หรือปุ่ม Power Mode ค่ะ ตรงนี้จะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน หรือว่าโหมดอัตราเร่งแซง ตรงนี้สามารถสลับกันใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นั่นเองค่ะที่สนใจ 4 ประตูนะคะ พร้อมกับชุดแต่ง GR Sport นะคะ ที่อัปเกรดจากรุ่นเริ่มต้นนะคะ หรือว่ารุ่นมิดนะคะ ก็สามารถติดต่อออกมาได้ที่เบอร์โทร 575349 นะคะ และที่สำคัญนะคะ ชุดแต่งของเราค่ะ แต่งครบออกจากศูนย์นะคะ สามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ด้วยค่ะนะคะ โอบริการส่งมอบรถทั่วประเทศไทยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ